ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเนื้อที่เจ็ดไร่หนึ่งงานกับอีกหกสิบแปดตารางวานะครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลนิลเพชรอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านสวนนะครับบรรยากาศสวยๆนะครับวิวดีๆนะครับของเราถือว่าเหมาะเลยนะครับ น้ำไฟพร้อมเลยนะครับ นี่นะครับของเราจะเป็นพื้นที่ที่ทำนาอยู่นะครับเพิ่งจะหว่านข้าวไปนะครับก็จะมองเห็นต้นข้าวเขียวๆนะครับที่สวยนะนะครับแล้วก็ของเรานะครับทำ ทางข้ามมาแล้วนะครับทางเจ้าของนะครับก็วางท่อนะครับแล้วก็ถมดินเข้ามาเนี่ยครับก็สามารถที่จะเชื่อมต่อแปลงที่ดินของเราแล้วนะครับเนี่ยสะดวกสบายเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับของเรานะครับจากตรงแปลงที่ดินของเราวิ่งไปประมาณ เจ็ดกิโลกับอีกสี่ร้อยเมตรนะครับเราจะไปถึงถนนใหญ่เส้นสามสี่สองสองนะครับไปนี่นะนะครับแล้วก็ไปทางนี้นะครับก็จะไปตามถนนนี้เลยนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถนนใหญ่เส้นสามสี่ศูนย์นะครับเข้ามาก็อยู่ที่สิบสามกิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่สี่สิบสี่กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่สี่สิบห้ากิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงศาลายานะครับก็อยู่ที่ห้าสิบเอ็ดกิโลนะครับอันนี้คือเส้นทาง ที่อยู่ตรงถนนด้านหน้านะครับของเรากลางคืนนะครับเราก็มีไฟส่องทางนะครับนะครับไฟฟ้า น้ำพร้อมเลยนะครับของเราจะเป็นชุมชนนะครับนะครับเพื่อนบ้านเยอะนะครับไม่เปี่ยวนะนี่ครับนี่ครับถนนตรงหน้าที่นี่ของเรานะเป็นถนนค่อนข้างดีเลยนะครับ นะครับทางเจ้าของนะครับเขาก็ วางท่อแล้วนะครับเนี่ยวางท่อแล้วก็ถมดินข้ามไปนะครับ เนี่ยครับเข้าไปหาที่ดินของเรานะครับเผื่อวันข้างหน้านะครับเราอยากจะปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับ เราก็สามารถที่จะทำรั้วนะครับทำรั้วปิดของเราได้เลยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้คนอื่นมาวุ่นวายเนี่ยครับเนี่ยเราเข้ามาปุ๊บมาจอดรถไว้นี่นะครับเนี่ยทำรั้วตรงนี้เลยนะครับใส่กุญจงกุญแจได้เลยนะครับ นี่นะครับของเราก็จะเป็นพื้นที่ที่ทำนานะครับ สวยนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับเหมาะสำหรับท่านที่ กำลังมองหาที่ดินนะครับเนื้อที่ไม่มากนะครับอยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับทำโคกหนองนานะครับปลูกป่านะครับเหมาะเลยนะครับ นี่ครับแล้วเส้นนี้นะนี่ครับ ถนนค่อนข้างดีนะครับดูจากรถนะที่วิ่งนะครับ นี่ครับของเราก็จะมี คลองอยู่ด้านหน้านะครับนะนี่ครับก็จะมีถนนนี่ครับถนนลาดยางแล้วก็มาคลองที่อยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็มาที่ดินของเราเนี่ยนะครับ ของเราก็หันหน้าขึ้นไปทาง นี่นะนะครับทางถนนนะครับของเราจะเป็นทางทิศตะวันออก นะครับ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะที่อยู่ด้านหน้านะครับของเราออกจะเฉียงเฉียงหน่อยนะครับเฉียงนิดนึงนะครับ แต่ออกจะ นี่เลยนะครับตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ นี่ครับแนวขอบเขตที่หนึ่งของเรานะครับเริ่มจากตรงนี้นะครับ นี่นะครับเสาเขตเรานะครับ ครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับเราตรงไปนี่เลยครับปึ๊บไปนู่นนะนี่ครับ ของเรานะครับหน้ากว้างที่ติดถนนเนี่ยครับจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าเมตรเนี่ยครับไปนี่นะเนี่ยครับหกสิบห้านะครับแล้วก็ส่วนด้านความลึกนะครับจากเสาเขตนะครับเราก็ตรงไปนี่เลยนะครับ นะครับตรงไปนี่นะเนี่ยครับเหมือนเราเห็นเหมือนร่องเนี่ยครับความลึกนะครับด้านแถบนี้นะครับจะลึกอยู่ประมาณ สองร้อยเมตรนะครับนะครับลึกไปถึงนั่นเลยนะครับเราจะมองเห็นอ่าเหมือนคันอยู่ช่วงด้านท้ายนะนี่ครับ อ่านี่นี่นะครับที่เรามองเห็นถังตรงคันนะนี่ครับความลึกอยู่ที่ประมาณสองร้อยเมตรนะครับ นี่ครับส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ดินของเรานะครับ นี่ครับแล้วก็จากนี้นะเราไปนู่นนะครับแนวขอบเขตของเรานะครับ นี่ครับของเรามาตามนี้เลยนะครับ ปึ๊บเนี่ยครับ ของเราจะมีเสาเขตของเราอยู่ด้านแถบนี้นะ ครับนี่นะครับหลักเขตของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่านี่นะครับ นี่ครับหลักเขตของเรานะครับ นะครับหน้ากว้างนะครับที่ ติดถนนนะครับอยู่ที่หกสิบห้านะครับ นะครับแล้วก็ด้านแบบนี้นะครับเราก็ตรงไปตามนี้เลยนะครับ นะตามคันนี้นะนี่ครับชายขอบนี้นะครับนะครับความลึกก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเมตรนะครับ นะครับด้านหน้าบ้านนะครับ นะครับเรา ถมโคกนะครับนะนะครับเนี่ยถมโคกปลูกบ้านนะครับเนี่ยเราจะได้วิวที่สวยเลยนะครับเอาไว้ ทำเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็มาทำสวนปลูกต้นไม้นะครับบรรยากาศดีๆนะครับวิวดีๆเนี่ยนะครับ นะครับแล้วเส้นนี้นะครับรถค่อนข้างเยอะนะนะครับไม่เปลี่ยวนะ หรือว่ามุมนี้นะครับเราจะเปลี่ยนเป็นร้านกาแฟคาเฟ่นะครับได้นะครับเนี่ยเราทำมุมนี้นะครับเนี่ยทำเป็นวิวนะวิวให้ลูกค้าได้นั่งนะครับ ชิมรสชาติกาแฟอร่อยๆนะครับได้เพราะเส้นนี้นะครับจะมีรถ ค่อนข้างที่จะวิ่งตลอดเวลาเลยนะครับเส้นนี้นะครับเวลาคนเขาไปทำงานหรือว่าไป ตลาดหรืออะไรเงี้ยครับเห็นไหมนะครับในรถค่อนข้างเยอะนะครับเส้นนี้รถวิ่งไม่ได้หยุดเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็จากนี้นะนี่ครับ เราไปช่วงด้านท้ายเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมด้านท้ายนะครับ นี่ครับตอนนี้ผมมาถึงช่วงประมาณท้ายๆที่ดินของเราแล้วนะนี่ครับ ปึ๊บเราไปนี่เลยนะครับ นี่ครับแนวขอบเขตของเรานะครับนะประมาณถังนี้นะนี่ครับ ครับนี่นะครับหลักเขตของเรานะนี่ครับ ความลึกนะครับจากด้านถนนนะครับมาถึงช่วงด้านท้ายนะครับก็จะอยู่ที่สองร้อยเมตรนะครับแล้วก็จากเสาเขตเราตรงนี้นะครับเราไปนี่เลยนะครับ ครับช่วงด้านท้ายนะครับจะ กว้างน้อยกว่าด้านหน้านะครับด้านท้ายจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบเมตรนะครับ นี่ครับจากตรงนี้นะนี่ครับ นี่ครับจากตรงนี้นะครับแล้วก็มานี่นะครับวืบไปนี่เลยนะครับ ช่วงด้านท้ายจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบนะครับด้านหน้านะครับจะกว้างกว่านะครับด้านหน้าจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าเมตรเนี่ยครับ นะครับสำหรับท่านที่อยากจะมีที่ดินนะครับเนื้อที่ไม่มากนะครับเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับ นะครับถนนด้านหน้านะครับ รถค่อนข้างที่จะ วิ่งสะดวกสบายนะครับถนนดีนะครับออกไปตลาดนะครับช่วง ลาดบัวหลวงนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสามกิโลนะครับหรือว่าจะไปช่วงประมาณวัดไผ่นะครับตรงนั้นก็จะมีปั๊มน้ำมันมีเซเว่นนะครับไปซื้อกับข้าวกับปลานะครับก็อยู่ที่ประมาณสักสิบกว่ากิโลนะครับก็จะมีตลาดนัดมีเซเว่นนะนะครับหรือว่าท่านใดที่จะไปกราบไหว้ขอพรนะครับ องค์สรีระหลวงพ่อขอมนะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก สิบ สิบสองกิโลนะครับ ไปทำบุญไปไหว้พระได้นะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับตอนนี้ก็จะมีกับข้าวกับปลาขายเยอะนะครับมีพวกปลา สดปลาแห้งนะครับที่ที่ตรงวัดไผ่นะครับก็ไปเที่ยวไปทำบุญได้นะครับ นี่นะครับอ่ะเสาเขตเราตรงนี้นะ ครับนี่นะครับหลักเขตตรงนี้นะนี่ครับ นี่ครับก็ไปนู่นเลยนะครับด้านหน้านะครับ นะครับเนื้อที่เจ็ดไร่หนึ่งงานหกสิบแปดตารางวานะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับครับวันนี้ผมเสกสรรและทีมงานนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็ bye bye ขอบคุณครับ